สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้พาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดลาบนะครับ เฮ็ดลาบเฮ็ดต้ม สไตล์ คนอีสานนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ลาบต้นฉบับครับเป็นลาบยโสนะครับ
ไม่เอาผมไม่กินแล้ว งอนแล้ว ไม่เป็นไรไม่ให้ไม่เป็นไร ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์พอไอ้เหี้ยจะได้เงิน
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเฮ็ดลาบนะครับ
สามพันกว่าบาท ไปอีกเหรอ
การเฮ็ดลาบทั่วไปเขาก็สิเฮ็ดเป็นเอ่อเป็นลาบสดนะครับ เราสิใส่เป็นเอ่อเนื้อสดสดๆเลยนะครับอันนี้ก็สิมีเนื้อมีเป็นเอ่อผักขี้ริ้ว นะครับวิธีการเฮ็ดลาบนะพี่น้อง
คิวแพงที่หมาย
มีน้ำปลามีน้ำซุปมีเอ่อ
ไอ้ก็จับอยู่
ดีดี
อันนี้ก็สิเป็นอ่าดีกลมครับพี่น้องครับ บ่แม่นหยังเด้อครับอันนี้ดี
ดีดีใส่ขวดนี่
เอ่อซื้อ
ดีสดดีลูก
อันนี้แล้วก็สิมีเลือดพร้อมครับนี่ครับวิธีการเฮ็ดลาบ วิธีการเฮ็ดลาบครับเฮ็ดลาบสดนะครับอันนี้ จะเป็นเนื้อสดๆเลยพี่น้อง จะเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีคือกันครับพี่น้อง
กลับบ้านแล้ว
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับง่ายๆครับวิธีการเฮ็ดลาบ
เลือกตัวหนึ่งเด้อ แล้วสแกนแล้วเก้าสิบบาท
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลาบขม สำหรับการเฮ็ดอาหารอีสานทั่วไปกะ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องมาชมกัน กับ ร้านลาบยโสของแพร่ครับพี่น้องอยู่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโส วันนี้เฮาพาพี่น้องมา เป็นบรรยากาศอยู่พิกัดลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ แวะมาชมมาเยี่ยมได้ครับ เชฟไทยบ้านอีสานนี่ดี การันตีได้ครับ แซ่บของแท้ครับ กับเมนูหลากหลายครับมีลาบมีต้มมีเอ่อเป็นน้ำตกเป็นเอ่อตำบักหุ่งก็มี อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ส่วนใหญ่เราจะเฮ็ดเอ่อเป็นต้มนะครับ อันนี้จะเป็นต้มแซ่บขมๆจักหน่อย นี่เราก็สิเริ่มเอ่อเฮ็ดไทยใหม่แล้วครับสิเป็นเอ่อ เป็นก้อยนะครับก้อยดิบก้อยสดนะครับ เอ่อ เป็นก้อยแบบออกกลมๆจังหน่อย สำหรับการเฮ็ดอาหารอันนี้ส่วนมากอะเราก็สิเป็นอ่า การ เฮ็ดเนื้อสดๆ ถ้าว่าคนอีสานทั่วไปเขาก็สิกินได้นะครับจะเป็นแบบออกเอ่อเป็นเนื้อสดเลยครับ บ่ได้ cooking หยังเพิ่มเติม อันนี้ก็จะเป็น คือที่เฮ็ดตะกี้ครับส่วนมากคนก็สิกินหลายนะครับสิเป็นเอ่อ ลักษณะเป็นก้อย อ่าภาษาถ้าเป็นคนภาคกลางเขาจะเอิ้นเป็นลาบนะครับ แต่คนอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นเป็นลาบเอ่อลาบลาบดิบนะครับ วิธีการเฮ็ดลาบทั่วไป จ้ะนี่ พาไปน้องมาเบิ่งอีกรอบนะครับวิธีการเฮ็ดลาบสดๆนะครับ นี่ครับเครื่องปรุงก็บ่หลายเท่าไหร่ครับ
ปรุงบ่ค่อยหลาย
มีเลือดมีเอ่อเป็นดีพร้อม ของผมจะหน่อย สิสั่งนั่งกินอยู่นำร้านหรือว่าสิสั่งกลับบ้านก็ได้คือกันครับ อันนี้ก็สิห่อกลับบ้านก็ได้คือกัน
แพงบ่แพงชุดละห้าสิบ
ครับชุดละห้าสิบหมูแพงครับว่าไงวะ
ชุดละห้าสิบย่างไปหกสิบ
ครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อสดๆเลยครับพี่น้องใกล้เมดแล้วครับขายดีขายดี <laughs> แวะมาชมมาชิมได้เด้อครับพิกัดเอ่อ
มีเขาบ่ครับ
ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสี่ครับพี่น้อง
ก้อยครับก้อยแม่ครับตำบักหุ่ง แกนได้ไหมได้ครับ
มีคนละครึ่งพร้อมครับ กับบรรยากาศหน้าปากซอย อ่าพิกัดลาดพร้าวร้อยยี่สิบสี่ จังไดท่านใด มาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝาก กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้นำด้วยครับกับช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานอินดี้ ให้กำลังใจ ในการถ่ายคลิปต่อไป <laughs> ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่กดติดตามให้นำ ขอบคุณหลายๆ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ